โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับ BABYMENG นะครับวันนี้เรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Kahlii นะทุกคน อันนี้เป็นแชทนะแชททิ้งดีกว่า ผมจะมาเล่น Kahlii สายแบบยิงอันติรัวๆนะครับ แบบว่าเป็นตัวขึ้นป้อมที่ง่ายมากนะครับทุกคน แล้วก็เป็นตัวที่เคลียร์คลิปเร็วมากเดี๋ยวเราจะเอารองเท้าแล้วกดเอาก่อนเลย ที่ผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับก็กราบกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ ตอนนี้เราเจอกันที่ซาต้าแล้วทุกคน มาดูว่าเราจะรอดจากซาต้าหรือเปล่า วางทีเพื่อนเราเคลียร์คลิปไปก่อนนะ ต้นเกม เดี๋ยวเราขึ้นบนเลย ถอนถอน ถอนว่าไง เฮ้ยซาต้า ซาต้าพลิกแล้ว ทำให้ไปทางนี้เราวางดักไว้ก่อนสวยเพื่อน วางดักไว้เลยไม่ให้กลับตัวน้อยได้เพื่อนได้สวยเพื่อน ยีน่ามา โอ้ได้ไหมเนี่ยสวย แต่เราออกทางนี้นะออกทางนั้นไม่ได้พาจิดัก โอเค เดี๋ยวเราไปรอเล่นมังกรเล็กกันเลยนะครับเกมเล็กจะเกิดอะไรสองวิ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน ยังไงโดนลัดไหมเนี่ย เราวางบ่อโซนตัวหลังมาครับเอาตัวหลังมา สวยเอาได้เพื่อนได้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  วางบ่อให้แล้ว เอาหมดอย่างนี้หมดเก็บหมดสวยครับ ยังไม่กระดาษยังไม่มีอันตินะเดี๋ยวเราเอาเป็นอันนี้ก่อนนะเพื่อเอาคูลดาวน์ห้าเปอร์เซ็นต์นะทุกคน คูลดาวน์แล้วก็ฟื้นฟูมานาด้วย เราเราเคลียร์คลิปกลาง เดี๋ยวเคลียร์คลิปกลางแล้วเราจะไปเล่นมังกรใหญ่กันต่อครับยังไงซาต้า ยังไงยังไง เฮ้ยยิงเลยครับงี้ ตายเพื่อน นี่ตายนะเพื่อน โอ้โหซาต้าเจ็บหนักนะครับ ซาต้าเจ็บหนักนะเพื่อน เคลียร์ล่างเลย อันนี้ถือว่าเป็นการโซนให้เพื่อนเอามังกรแบบไม่ต้องอันนี้มา แล้วออกกันเวทอีกอันหนึ่งเอ้ยจะลดคูลดาวน์อีกอันหนึ่งให้เป็นสามสิบ เราจะ ulti แบบรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ulti รัวๆเลย นะ เรายิงเลยครับ ให้ซาต้าแบบเจ็บที่สุด ให้เขากลับบ้านไปนะทุกคน นะครับตัวมันแบบ เล่นง่ายมากนะครับผมเวลาผม solo rank ผมก็ใช้ตัวนี้เล่นบ่อยมาก เราช่วยเพื่อนฟาร์มนะ ขอแท็กหน่อย นิดนึงนิดนึง เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราไม่ว่างขึ้นมาเคลียร์แล้วเราเคลียร์ก่อนว่ะ อุ้ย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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ซาต้ามันจะวินผมเนี่ย เพื่อนวนเยอะเพื่อนเดี๋ยวเราติ๊กบอกเพื่อนเลย นั่นไงนั่นไง บินไม่ตายตายเองนะครับ เขาฟิกแล้วฮะเขาฟิกแล้วผมก็เสียสปินเหมือนกันนะ ผมเกือบตาย ไหนเราเอาเป็นตัดเลือดเลยนะครับ เราจะเอาไปตัดเลือดเลยนะ เคลียร์กลางกันต่อ เมื่อกี้โดนซาต้าบินนะเดี๋ยวผมต้อง ยิงเขาซะหน่อย เดี๋ยวมังกรน่าจะใกล้เกิดอีกหนึ่งนาทีเฮ้ยบูมันเกิดเพื่อนเอาเปล่า เรายิงใส่ไปเลยครับ เราได้บูนะทุกคน เฮ้ยเชียร์ด้วยเพื่อน โอ้โห เราพลาดแล้วเราไม่ได้ดูโยนแล้วหนึ่ง เมื่อกี้ผมพลาดนะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud,
มาครับมาใหม่ เมื่อกี้เราพลาดนิดหน่อยนะ สวยเพื่อน ซาต้ามันจะบินผมไหมเนี่ย ถอยมาก่อนครับ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน เดี๋ยวมันบินผมอีก เราขอบูได้ไหมเพื่อนอ้าวเพื่อนไม่ได้อันนี้นะ เราไม่ตั้งใจรัดนะเพื่อน เฮ้ยบินเพื่อนเราแล้ว ยิงเลยละกัน ยิงเลยละกัน วางบ่อวางบ่อ เฮ้ยไปเด็ดไปเด็ดจะทำเพื่อน ได้ไหมเดี๋ยวเรากันกลาง เอายีน่ายีน่าทำไร เดี๋ยวเราลงไป ยิงยีน่าได้นะครับเนี่ย จะออกกูนี่เลยแล้วกัน ถ้ายีน่ากันคลิปผมยิงใส่เลยนะ เดี๋ยวรอยีน่าเข้าเพื่อนเราก่อนนะ ยิง อืมเขาเจ็บหนักเราจะได้ป้อมล่างนะครับทีนี้โอ้โหกลางเรา เรากลับกันกลางทันไหมเพื่อน กลางช้อนโอเค บนน่าจะโดนแต่เราได้กลางมาอยู่เอ้ยได้ล่างมาอยู่ เดี๋ยวเราไปช่วยบนนะครับเราไปยิงบนดีกว่า ไม่ไปละ เพื่อนเราได้ไปแล้วนะแต่เราดันกลางดีกว่าครับ ถ้าอย่างนี้เราดันกลางดีกว่า อ้าวทำไรเพื่อนตัดคลิปอ่ะ ไม่ให้การ ไม่ให้การแบบดีๆนายต้องเอาเลือดมาแยกเฮ้ยเอาเลือดมาแลก ถูกแล้ว <laughs> ลิ้นพันนะทุกคน เพื่อนยังไง โอ้โห เราขอยิงหน่อยละกัน กลางให้ด้วยให้เตะสวย ไปแล้วจู้ สามร้อยเราจะได้อากูนี่นะตอนนี้อันติเรารีประมาณ สิบแปดวินะทุกคน คือแค่กดยิงมันก็ดับคูลดาวให้แล้วก็ประมาณ สิบห้าวิสิบกว่าวินะฮะทุกคนไม่น่าจะเกินนี้ เออขอบัฟแค่ ยิงเลยนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวเรารอดูตอนเรายิงเสร็จนะมันจะเหลือกี่วิ ประมาณสิบสามวิเองนะทุกคนนี่คือเร็วมากเลย เราไปรับกลางมาแล้วฮะ ตรงนั้นก็น่าจะไม่น่ามีอะไร สี่วิแต่เรายิงใส่ได้เลยนะเราตอดเลือดได้ ปาดไป นี่โดนอยู่ครับโดนอยู่โดนคีบอะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราออกบูมติ๊กกันดีกว่าครับ เราออกบูมติ๊กต่อเลย แล้วผมก็จะปาดยิงเข้าไป ให้เขาเจ็บให้เขากันป้อมแบบ ยากลำบาก นะครับแค่นี้ก็เขาเจ็บแล้วนะเดี๋ยวอีกสิบวิเราก็มีอีกแล้วครับมีบูแล้วไม่กลัวไปเอาไปมังกรดีกว่า ไปเอามังกรใหญ่ดีกว่า มังกรใหญ่เสร็จแต่เรารับกลางแล้วก็ไปยิงเราก็จะยิงกลางทีหนึ่งนะ อันนี้เราได้จะป้อมกลางแล้ว มาเพื่อนมา เวียนติเพื่อน เอากลางนะเพื่อน ยิงเลยครับช็อตนี้ ตายนะเพื่อนตายนะตายนะ <laughs> ตายนะ ตายนะแรงมากนะถ้าบอกเลย เข้ามาซุ่มสี่ซุ่มห้าตายนะครับแต่เราติดบนนะ วางดักเลยครับ มาดิเพื่อนมาดิครับมา เรายิงไปเลยดีกว่า ยิงเลยอุ้ยคีปตัวนี้นี่มันบางจริงเลย เราไปรับเดี๋ยวเราไป รับเว็บกลางก่อน งั้นมาหลอดเราจะ รวยเกินไป ได้กลางได้บนนะคุ้มอย่างเงี้ยคุ้ม เราก็จะยิงใหม่ครับตัวนี้ ยิงให้ทอนแบบไม่ได้เข้ามาตีป้อมนะ นะครับแค่นี้เขาก็กันยากแล้ว เขาจะกันป้อมเรายากมากนะครับ เรากันเขาก็ต้องเสียเลือดเดี๋ยวเราไปติดกันล่าง แล้วเราไปเกาะเวทเจาะเวทต่อเลย ขอบูละกัน เพื่อเราตีดาร์กเดี๋ยวเรามา อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอะไรยังไงตาจิ อืมทูดาเมจไปที่ เราเราเรากลางก่อน อะไรอ่ะจะเอาไปละ จะเอาไปละ เพื่อนจะเอาไปละสิบสามวิครับ งั้นอีกสิบวิเราก็มาอีกแล้วเราก็มาอีกแล้วเราเอาตัวคลิปตัวน้อยนี่นะ เอามาแล้วเพื่อนหลบเราหลบก่อนหลบก่อนแล้วเข้าไป สกิล ตีไม่ได้เขาตันป้อมอยู่ เราดันกลางดันบนดีกว่า เราก็ยิงไปเลยครับนี่คือการเอาป้อมที่ง่ายที่สุดเห็นไหมครับเวลาเราป้อมที่เขา อาติไปเขากันไม่ได้แน่นอนครับถ้าเราเตรียมนำๆนี่คือ เขาแทบจะกันป้อมไม่ได้เลยนะแค่เรายิงอติไปแค่นี้ เขาก็เขาก็ต้องฝืนกัน ปะ ครับนี่คือการ solo queue เอ้ย solo rank ที่เวลาผมเล่นเล่นง่ายมาก แต่เราเอา creep มาก่อน ตีป้อมกันไม่เข้า เขาออกมาเราก็ยิงนะฮะ เนี่ยเราก็ยิงไม่ให้เขากลับเนี่ยเขาก็ต้องก็ต้องโดนอยู่แล้ว แค่นี้ครับดาว แล้วก็ จี จี ฮะ ก็ขอบคุณที่รับคลิปชมจนจบนะครับผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะฮะแล้วก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผม คนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องผมจะปรับปรุงนะครับว่ามีอะไร สงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ